สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์แรม 1 ค่ำเดือน 3 ปีขานนะครับสีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภนะครับก็จะเป็นสี ม่วงนะครับสีที่ใช้เสริมดวงทางด้านการอุปถัมภ์นะก็จะเป็นสีฟ้านะครับเรามาดูกันว่าพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรอาจารย์ยังใช้ไพ่ชุดนี้ครับมอร์แกนเกรย์นะครับ ในการที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตานะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับคนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกช่วยกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับมีปัญหาปรึกษาอาจารย์ได้นะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะครับสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มยกเว้น YouTube นะครับคุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวที่ inbox ของเพจได้เลยครับ เอาละครับตั้งจิตอธิษฐาน3วินาที นะครับขอครูบาอาจารย์ท่านเปิดดวงเปิดชะตาให้กับเราท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่5เหรียญนะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรให้มากมายนะครับต้อง save เอาไว้หน่อยนะครับ ก็จะดีกว่าการเงินครับในวันนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังคาดหวังการเงินไม่ได้นะครับ สุขภาพระวังเรื่องโรคกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยดีนะครับคนโสดวันนี้ความรักของคุณต้องเหนื่อยหน่อยแหละนะอาจต้องมีการตามตื้อหรือตามง้อตามงอนคนที่มีคู่นะฮะวันนี้ให้ระวังความเครียดปัญหาเอารายจ่ายไม่พอในครอบครัวรายรับไม่พอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูแลกันหน่อยครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่5เหรียญเป็นไพ่แห่งความยากจนนะครับทำบุญเสริมด้วยการไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับถวายค่าน้ำค่าไฟวัดเติมน้ำมันตะเกียงถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตาไหว้พระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางถวายเนตรนะครับขอพรขอโชคลาภวันนี้ให้ขอกับพระใหญ่ๆนะครับอย่างหลวงพ่อโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ Knight of Cup นะฮะ กิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะครับงานของคุณนั้นถือว่าประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นการเงินครับในช่วงนี้ถือว่าเงินหมุนเงินอะไรเนี่ยดีมากนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเนาะนะครับค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อน สุขภาพช่วงนี้ก็ดูแข็งแรงคนที่ป่วยก็จะฟื้นตัวดีขึ้นนะฮะบำรุงสุขภาพกันด้วยเนาะคนโสดนะครับจะมีพ่อสื่อพ่อชักแม่สื่อแม่ชักนะครับแนะนำให้รู้จักกับคนรักนะความรักดีๆกำลังจะมา คนที่มีคู่นะครับวันนี้มีปัญหากันนะครับหรือทะเลาะกันก็จะมีผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับคนวันจันทร์ได้ไพ่ Knight of Cup นะฮะอัศวินถือถ้วยนะ เป็นไพ่แห่งผู้ใหญ่เมตตาทำบุญเสริมดวงด้วยการนะฮะไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะฮะถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารที่เป็นยาน้ำนะครับแล้วก็ตามปานะน้ำผลไม้ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับขอพรขอโชคลาภขอจากองค์รัชกาลที่5ครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ Page of Pentacle นะฮะหรือว่าเด็กถือเหรียญนะฮะกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะวันนี้จะได้รับโครงการเล็กๆนะครับหรือว่าคุณทำอะไรก็ จะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์บริวารนั้นจะให้โชคให้ลาภแก่คุณนะครับการเงินนะครับวันนี้การค้าการขายกิจการดีมากครับเงินเข้ามาเรื่อยๆไม่ค่อยหยุดสักเท่าไหร่นะครับ สุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงสดใสแฮปปี้นะครับ คนโสดนะครับวันนี้มักจะมีคนเข้ามาชอบนะครับเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สนุกสนานร่าเริงคนที่มีคู่นะครับวันนี้แฮปปี้นะฮะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพราะเป็นวันสบายๆของคุณและครอบครัวครับคนวันอังคารนะครับได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ เป็นไพ่แห่งกิจการที่กำลังเจริญเติบโตทำบุญเสริมด้วยการบริจาคโลหิตปล่อยปลาสัก10ตัวนะครับทำบุญโรงพยาบาล ถวายสังฆทานอันมีใบมีดโกนนะครับที่ตัดเล็บเข็มด้ายพลาสเตอร์พันแผลครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินะครับขอพรขอโชคลาภ จากองค์ พระพิฆเนศหรือไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับผมท่านที่เกิดในวันพุธ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับกิจการของคุณในวันนี้ไพ่บอกว่าจะประสบความสำเร็จจะมีโครงการใหญ่ๆใหม่ๆนะฮะเจ้านายจะให้โชคให้ลาภแต่ว่างานหนักหน่อยนะครับการเงินนะครับถ้ามีลูกหนี้เนี่ยจะต้องรีบทวงนะครับถ้าไม่ทวงก็ไม่ได้เนาะสุขภาพนะช่วงนี้ก็ดูแข็งแรงแต่ออกจะเครียดๆในเรื่องของเงินเงินทองทองหน่อยคนโสดนะครับวันนี้คุณไม่ค่อยแคร์ในเรื่องของคนเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่นะฮะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณอีโก้สูงทั้งคู่เลยนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาและมีปากเสียงในครอบครัวนิ่งเข้าไว้ดีกว่านะครับคนวันพุธนะฮะได้ไพ่ Queen of Pentacles นะฮะเป็นไพ่ราชินีเหรียญทำบุญเสริมดวงด้วยกันนะครับไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะฮะถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆทำบุญการศึกษานะฮะถวายสังฆทานอันมีอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดดินสอ หรือร่มและรองเท้าครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือนะพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากองค์พระแม่ปารวตีครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The Sun นะฮะ กิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะฮะวันนี้คุณจะได้รับโครงการใหม่ๆใหญ่ๆที่จะเข้ามาทำอะไรก็จะเริ่มเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องลุยการเงินครับในวันนี้นะฮะ ก็มักจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของความดันนะครับการไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะ คนโสดครับวันนี้ความรักมักจะแฮปปี้สนุกสนานนะครับนะแต่ก็น่าจะมีคนมาแอบสนใจอยู่เหมือนกัน คนที่มีคู่นะฮะความรักดูดีมากเลยนะฮะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยถ้าควบคุมตรงนี้ได้ก็จะผ่านไม่มีอะไรนะครับคนวันพฤหัสได้ไพ่ The Sun นะครับเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับถวายหนังสือธรรมะซีดีธรรมะถวายสังฆทานอันมีพระไตรจีวรนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระศิวะเจ้าแล้วก็พระพิฆเนศด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่เดอะมูนนะฮะในช่วงนี้กิจการของคุณไพ่บอกว่าให้ตั้งสติก่อนนะครับอย่าคิดเยอะการงานจะมีความยุ่งยากหรือมีความลำบากใจพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น เคลียร์ห้องเคลียร์โต๊ะทำงานให้สว่างเข้าไว้เนาะ การเงินครับวันนี้อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรเพราะเงินจะติดขัดอยู่นะครับ สุขภาพครับให้ระวังเรื่องอาการซึมเศร้าคิดเยอะนะครับ คนโสดครับวันนี้อย่าเพิ่งคบใครเลยนะครับเพราะว่า เรายังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือมักจะมีคนไม่จริงใจเข้ามา คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ถ้ามีปัญหาให้หาที่ปรึกษามาคอยปรึกษานะครับที่สำคัญอย่าเลือกในการอยู่คนเดียวเพราะบางทีคุณอาจจะคิดเยอะเกินไปคนวันศุกร์ได้ไพ่เดอะมูนเป็นไพ่แห่งความลี้ลับและการซึมเศร้านะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการจัดดอกไม้ถวายพระไถ่ชีวิตโคกระบือทำความสะอาดหิ้งพระถวายสังฆทานอันมีหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟัน ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภ จากองค์ พระพิฆเนศนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับในช่วงนี้กิจการของคุณไพ่บอกว่า นะช่วงนี้การงานนั้นไปได้ดีเลยนะครับจะทำอะไรก็มักจะมีแต่เรื่องดีๆการงานที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับการเงินวันนี้นะฮะจะทำอะไรนะการลงทุนนั้นมีส่วนที่ดีมากๆเลยนะครับเหมาะกับการลงทุน สุขภาพนะฮะในช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับแข็งแรงนะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณจะสมหวังเนาะ นะครับนะคุยกันแบบรู้เรื่องเจอคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาของคุณ นะครับก็มักจะคลี่คลายไปแล้วนะครับนะมักจะได้โชคลาภจากแฟนหรือคนรักของคุณคนวันเสาร์นะครับได้ไพ่สี่ไม้เท้านะ เป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์แบบทำบุญเสริมดวงด้วยกันนะฮะไปทำความสะอาดวัดบูรณะปฏิสังขรณ์วัดล้างห้องน้ำวัดถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารข้าวเหนียวดำสังฆทานยา ร่มแล้วก็ไม้เท้า ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับขอพรขอโชคลาภนะครับ จากองค์พญานาคแล้วก็องค์พระนารายณ์ด้วยนะครับ